สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นการ์ดมิราจทักษะผสมนะเราไปดูความสามารถของการ์ดกันนะครับ ความสามารถที่1นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ65 เปอร์กักขังฟองสบู่นะ ส่วนความสามารถที่2นะครับเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ยค่ามาทางจะคูณ2แล้วก็มีโอกาสนะครับ45 เปอร์เลือกย้ายไปยังพื้นที่ภายในแถวการ์ดนี้เนี่ยจะมีนะครับขังฟองสบู่กับ แทมโบรีนไปในแถวนะ เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับหมวกอาร์คชิว บัตรเชิญราชาที่ถูกเนรเทศ อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศหรือแปลนยานนั่นเองนะครับ แล้วก็ดาบน้ำแข็งสวิตการ์ดนี้มันมีขังใช่ไหมผมก็เลยจะเล่นเป็นดักนะครับดักแล้วขังนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับการ์ดมิราจทักษะผสมนะ มา เจอกับคิมุนนะโอ้โห <laughs> จะได้ดักไหมเนี่ยอ๋อ ยังเอาเลยคิมุน เอาแล้วเอาแล้ว
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่งานเกมเศรษฐี
จะรอดไหมเนี่ยน้องโน คีมุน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 เนี่ยมีทำลาย มีทำลายดักด้วยเนาะ ตายดักมันยากนะเนี่ย ยังไงเพื่อน ถอยสี่ไปทีนึงนะ โดดเลยแปนโดดนะครับแปนโดด รองเท้าไดเมนชั่นติด ไม่มีอะไร เฮ้ย แล้วคิมุนเนี่ยมันมีเกตหิมะ มันมีเกตหิมะ มันมีเกตหิมะแปนยังไม่ติดนะครับแปนเราไม่ติดนะ เบิร์นได้อยู่นะ โดดไหมเนี่ยแปนโดดสร้างคมกันนะลูกเกตหิมะขึ้นเลย
การได้มาสำเร็จ
ยังไงดีนะยังไงดีนะ ได้อยู่นะห้าได้อยู่ <laughs> แปนโดดไหม สร้างผมกันนะลูกอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
การได้มาสำเร็จ
ไปแถวนะครับแถมไปในแถว ฟับเดี๋ยวเรากลับไปแลนด์มาร์คเพื่อจะ ดักเขานะ บัตรเชิญติดเชิญไปทีนึงติดโล่นะดักไปทีนึงเอา
การได้มาสำเร็จ
เหาะมานะครับเหาะมาใบแดงนะเพื่อน
การได้มา
โอ้โหตัดสินใจนะครับตัดสินใจ วาร์ปเลยเราจะทำไงดีนะ โอ้ย แปนติดไหมแปนไม่ติดนะ เหาะออกมาอีก ใบแดงนะเพื่อน ไม่นะครับไม่นะ ตัดใจทอย5เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
การได้มาสำเร็จ
ใบแดงนะใบแดงนะ ตัดใจ
ตาฉันแล้ว
ทิ้งทวนเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะ เชิญเขานะเชิญเพื่อทำลายโคม หรือจะกลับเมืองก่อนดี กลับเมืองก่อนดีกว่าลุ้นบัตรเชิญก่อน กลับเมืองก่อนฟับโอ้โหเกตที่มากขึ้นเลย
การได้มาสำเร็จ
เฮ้ย ใบแดงฉันกลับเมืองไว้ก่อนหลุนดักนะ อ้าวยังไงวะไปในแถวนะไปแถว ไปในแถว ปั๊บ ใบแดงฉัน ฟับ <coughs> ยกเลิกไม่เอาไม่ยกเลิกนะเชิญไปถึงโลแตกนะโลแตก ถอยอะไรดีนะ ถอย5ได้ไหมเนี่ย คือไม่อยากมาแถวนี้เลยอะ กลัวมันออกมาแล้วมัน
ชิโย
ออกมาแล้วมันเนี่ย มันเตะเรา <coughs> เฮ้ยหออีกแล้ว ไม่ดักด้วยนะ
การได้มาสำเร็จ
ไม่ดักด้วย
การได้มาสำเร็จ
โอ้โหโอ้โห จะโดนก็ให้ละ <coughs> ยังไงเนี่ย ตัวไอ้สิบไปนิดนึงโอ้โหโคมสองชั้นหายหมดเลย เอาคือทำอะไรก็ไม่ได้เลยอะ ยังไง เอ้ยโดนเตะไปทีนึงนะ เหมือนกันนี่บัฟผมจะออกนะก็เลยไม่โดนอุ้งตีนหมีเขา อย่าถอยลงแลนด์มาร์คพี่นะเอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
การได้มาสำเร็จ
หมวก อ๋อไม่เตะเหรอ
ฉันแล้ว
เราจะทำไงดีนะ <laughs> ซื้อ เบิร์นไปก่อนนะ เบิร์นได้ไหมเนี่ยเบิร์นไปก่อนไปสร้างคุ้มป้องกันก่อน
ขโมยสำเร็จ
แปนติดไหมโอ้แปนไม่ติดนะถ้าแปนติดจะไปสร้างคุ้มป้องกันไง โอ้ไม่ถอยกลับหลังด้วยอ่ะ ซื้อเลยนะครับซื้อเลย11ได้ไหม โอ้ถอยออก5ขึ้นย้ายนั่นดิยังดียังดียังดี กลับเมืองก่อนเผื่อสร้างคุ้มป้องกันสร้างคุ้มป้องกันนะ ปั๊บไปแถวอะดักมาทีนึงเหาะไหมเนี่ยเอ้ยไม่เหาะไม่แน่อาจจะโดนดักก็ได้ใครจะไปรู้
การได้มา
เหาะอีกแล้วโอ้โหเหาะทุกดอก เหาะทุกดอกอ่ะ เกิน ยังไงดักไว้ก่อนลูกดักไว้ก่อน
12
เอ้ยโดนเตะไปทีนึง <laughs> เฮ้ยยังไงเพื่อน โอ้ยยังไงเนี่ยเหาะไปสร้างแลนด์มาร์กนะ ขโมยลูกกวาดได้ไหมเนี่ยเราเนี่ย ระวังโดนดักนะระวังโดนดักนะดักแล้วขังเลยด้วยยังไง เอ้ยเตะทีนึงโอ้โห
ใช้การป้องกัน
กาแตกเลยนะ เหาะไปสร้างแลนด์มาร์กโอ้โหเรียบร้อยนะครับใส่แตกเลยเรา ยอมนะครับยอมสู้เขาไม่ได้นะ
ไม่นะดวงไม่ดีเลยนะเนี่ย โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
มา เจอกับ
มาดูกัน
ผู้พิพากษาอานูบิสนะ
ได้เล่นเป็นคนแรก
อานูบิสสายอะไร
ยินดีต้อนรับสู่
ว้าว
Line เกมเศรษฐี
อานูบิสนะเฮ้ยเดี๋ยวขอดูก่อน อานูบิสใส่รองเท้ามาด้วยโอ้ยเอาแล้วเรา ไป โอ้เขามีเดินหน้าถอยหลังด้วยอ่ะ
12
เคลื่อนย้ายไปแถว ฟับ
ตาฉันแล้ว
แบนยังไม่ติดนะ แบนติดไหมเนี่ยอัปเบิล10เฉยโอ้ย เคลื่อนที่ไปแถวเคลื่อนที่ไปแถว แบนติดไหม ไปแถวไหนแถมอ่ะ
การไม่มา
แถมไปในแถวนะครับแถมไปแถวนะเดี๋ยวเราจะ ไปวางเมืองไหม ไปวางเมืองไว้ก่อนนะฟับ ดาบถอยกับหลังนะ5ลูก5ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ไปแดงฉัน จะไงฟับ ไม่สร้างโคมป้องกันเลยนะหมวกเนี่ย
การไม่มา
ฟับเอาดักนะครับดัก ยังไงเบิร์น4นะครับเบิร์น4เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย <laughs> ยังไงระวังนะเพื่อนระวังนะระวังโดนดักนะเว้ย
3
ตัดใจถอย3เอ๊ะทำไมเขาไม่มาใกล้ๆผมวะ เขาตัดใจพลาดหรือเปล่า เนาะแทนที่เขาจะมาตรงเนี้ยอ๋อก็ไม่มีหมวกผ่านดักนะไม่มีหมวกผ่านดัก เดี๋ยวเราจะเชิญเขา เดี๋ยวเราจะเชิญเขาไปสร้างแลนด์มาร์กก่อนไหม ไม่เอาดีกว่า ก <laughs> ลับเมืองดีกว่าฟับบัตรเชิญติดนะครับบัตรเชิญติดเชิญไปทีนึงแถมไปแถวไหมแถมไปที่แถวนะครับแถมไปแถว เดี๋ยวเราฟับ กลับมือดีกว่า ปั๊มตังปั๊มตังสร้างภูมิกันแล้วเดี๋ยวเราจะถอย10นะ10ได้ไหมเนี่ยเบิ้ลด้วยทุกคน ใบแดงฉัน ปั๊มตังก่อนเพื่อจะเชิญเขาไง เชิญได้เอาตังพอเชิญมานี่เพื่อนมับไปทีนึง ขังโอ้โห ขังฟองสบู่ เสียดายไม่มีตัดการ์ดนะที่ผมเล่นนะ
เจ๋งอะ
การ์ดบินนะครับการ์ดบินเดี๋ยวเรา สร้างกันมาก่อน ฟับ ถอยกับหลังถอยกับหลัง ใบแดงของฉัน คือต้องกู้แน่ๆ <laughs> ไม่เชิญนะตังค์ไม่พอเชิญหรือเปล่ายังไง เบอร์12ไปนะครับอนุบิสขาย กู 2B เว้ยมันสู้อ่ะ <laughs> เฮ้ยสู้อ่ะยอมไม่ได้นะเจอการ์ดเก่าแล้ว แพ้การ์ดเก่ามาเนี่ยอายนะเราแพ้เนี่ยเราเสมอตัวนะครับแต่ถ้าเขาแพ้เนี่ยอายนะ ยังไง ไปแถวนะครับไปแถว ยังไงเพื่อน สร้างโคมป้องกันไว้อ้าวไม่สร้างโคมป้องกันเดี๋ยวโดนระวังนะระวังใบแดงด้วย เปิดเทศกาลไม่ถึงนะ ใบแดงนะใบแดงนะอย่านะเอ้าไม่เนรเทศเฉย ไม่สร้างโคมป้องกันนะครับ เดี๋ยวเราเชิญอีกทีนึงรู้เรื่อง ยังไงเพื่อน เบิ้ลสองลงไปนอนนอนออกเกาะออกเกาะนะครับออกเกาะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ถอยกลับอ้าวทำไมถอยลงแลนด์มาร์คพี่อย่างนั้นล่ะเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นไงมั่ง <laughs> มิราจทักษะผสมอ่ะก็ประมาณนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย